สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ มาดูการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของโลกนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกกับพืชมหัศจรรย์ครับแหนเกล็ดทอง ซึ่งต้องบอกว่าแหนเกล็ดทองนี้มีความพิเศษและมีความมหัศจรรย์มากๆนะครับในเรื่องคุณค่าของสารอาหาร ที่จะลดต้นทุนนะครับการเลี้ยงปศุสัตว์ให้ลดลงไม่ว่าจะเลี้ยงโคกระบือสัตว์ปีกเช่นไก่เป็ดห่านนะครับ และสัตว์อื่นๆอีกมากมายที่จะต้องบอกว่าจะสามารถสร้างรอยยิ้มและก็ผลกำไรที่มากขึ้นให้กับเกษตรกรอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ และคนที่เลี้ยงได้ผลอย่างไรมาติดตามชมพร้อมๆกันกับรอบภูมิภาคในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับภายใต้ปัญหานะครับราคาเนื้อแพงตรงนี้นะครับ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทั้งปศุสัตว์เองนะครับ ทั้งผู้ซื้อเองนั้นนั่นคือการลดต้นทุน ตอนนี้ผมอยู่กับแสงสว่างนั้นนะครับ ผู้ที่ค้นพบ แหนเกล็ดทองที่จะมาช่วยลดต้นทุน และก็สร้างกำไรสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ ผมอยู่กับท่านปศุสัตว์สกลนครครับ คุณวีระสันติปทุมพลมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงแหนเกล็ดทองแต่ก่อนจะพูดถึงแหนเกล็ดทองเนี่ยเราเคยไปทำเรื่องของแหน
แหนแดง
แหนแดงมาแล้วนะครับซึ่งซึ่งมันมันต่างกันยังไงครับตรงนี้
ครับแหนแดงมาแล้ว แหนแหนแดงกับแหนเกล็ดทองนะครับ
ครับผม
มีความแตกต่างกันไม่มาก
ครับ
นะครับแตกต่างกันในเรื่องแรกก็คือความคงทน
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าแหนแหนแดง
ครับ
เจอศัตรู ศัตรูของแหนก็คือหนอนผีเสื้อ
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเจอหนอนผีเสื้อ
อืม
แหนแดงเรียบ
อ๋อ
นะครับตายเรียบ
ครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแหนเกล็ดทอง
ครับผม
ปรากฏว่าหนอนผีเสื้อทำอะไรแหนเกล็ดทองไม่ได้
อืม ครับผม
นะครับแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือแหนแดงกับแหนเกล็ดทองเนี่ยมีปริมาณเปอร์เซ็นต์โปรตีนอยู่ที่
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน
คือเท่ากันอ่าครับผม
นะเท่ากันแต่แหนแดงในโพรงของแหนแดงจะมี
ครับ
ลักษณะของ สาหร่ายสไปรูลิน่านะครับแต่ในแหนเกล็ดทองไม่มี
อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป
ครับผม
แต่ว่าทั้งหมดนั้นถ้าเกิดว่าจะ ผลิตเพื่อให้ได้ปริมาณ
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีศัตรูพืชไม่มีปัญหาอุปสรรคผมจะเลือกเป็นแหน
อืม ครับ
เกล็ดทองเมืองสกลครับ
เกล็ดทอง ครับ ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับคือแหนแหนแดงเนี่ยเป็นแหนที่ไม่ใช่พืชท้องถิ่นของของที่นี่ถูกต้องไหมฮะแต่แต่แหนเกล็ดทองนี่คือเราค้นพบได้ในประเทศไทยหรือที่ไหนบ้างฮะในในประเทศไทยฮะ
อ๋อ แหนแดงเนี่ยจะมีอยู่อยู่หลายสายพันธุ์นะครับอยู่ที่จังหวัดสกลนครจะเป็นแหนแดงพันธุ์พื้นเมืองนะครับอาโซล่าพินาต้า
ครับ อืม ครับ
จะอยู่ที่หนองหาน
ครับผมอ๋อ
นะครับอยู่สกลนครก็มี
ครับครับ
นะครับแต่แหนแดงทั่วไปที่ที่เกษตรกรนิยมไปเพาะ
ครับ
ผลิตก็คือแหนแดงอาโซล่า
ครับ
ไมโครฟิลล่า
ครับผม
เป็นของกรมวิชาการเกษตรที่ผลิตคิดค้นขึ้นมา
อืม ครับผมอ๋อ
นะครับแต่แหนพันธุ์พื้นเมือง
ครับ
แล้วก็แหนอาโซล่าไมโครฟิลล่าที่กรมวิชาการผลิตขึ้นมานั้นนะครับทดสอบทดลองขึ้นมานั้น
ครับ ครับผม ครับผม
มีความแตกต่างกันก็คือแหนแหนพันธุ์พื้นเมืองจะมีปริมาณน้อยกว่า
ครับ ครับ
ใบเล็กกว่านะครับแต่แหนที่ของกรมวิชาการที่ผลิตขึ้นมานั้น
ครับ
จะมีปริมาณที่เยอะกว่า
อืม
นะครับใบก็ใหญ่กว่า
ครับผม
นะครับตรงนี้แต่ว่าแหนเกล็ดทองที่เรา
ครับผม ครับ
ที่เรานำเสนอในวันนี้ก็คือ
ครับ
เจอที่หนองหานเหมือนกัน
อ่า
นะครับวันนั้นไปเดินเล่น
อ๋อ
แล้วไปเจอพื้นผิวอะไรสีเขียวๆ
ครับ
พอไปดูเสร็จปั๊บเราไปเห็นแสงแสงอาทิตย์นะครับส่องกระทบตรงใบแหนนะครับเป็นแสงระยิบระยิบระยับคล้ายๆกับทอง
อ่า ครับ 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 อืมอ๋อครับ
นะเราไปดูอ้าวเป็นแหน
ครับ
เอาไปวิเคราะห์
ครับ
ทดสอบ
อืม
อ่าเปอร์เซ็นต์โปรตีนคุณค่าทางอาหาร
ครับ ครับ
ผลก็ปรากฏว่า มีเปอร์เซ็นต์โปรตีน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เท่ากันเลย
เท่ากับแหน
อ๋อ
แหนแดงนะฮะเท่ากับแหนแดงครับตรงนี้
ครับผม อ๋อก็เรียกได้ว่าค้นพบครั้งแรกที่จังหวัดสกลนคร
ครับที่หนองหานครับหนองหาน
โดย เอ่อที่หนองหาน
บ้านท่าวัด
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับตรงนี้
โอ้โห อืมเหมือนเหมือนความรู้สึกนี่เหมือนเหมือนเจอทองเหมือนเจอขุมทรัพย์ไหม
ครับ
ชั่วโมงนั้น
อ่าเราก็เลยเอามาเลี้ยงเพาะเลี้ยงอ่าระหว่างแหนแดงกับแหนเกล็ดทอง
ครับผม อืม เปรียบเทียบกันเลย
ครับผลก็ปรากฏว่าในช่วงนั้นอ่า อ่าศัตรูของแหนมามาอีกละ
ครับ
แมลงหนอนผีเสื้อนะครับ
อืม
ปรากฏว่าแหนแดงตายหมด
ครับ
แต่แหนเกล็ดทองยังปกติ
อ๋อ
อ่ามันก็เลยเป็นที่มาของ
ครับ
อ่าหน่วยงาน
ครับ
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนครนะครับก็เลยมีแนวความคิดว่า
ครับครับ อืม
ถ้าเอาแหนแดงไอ้แหนเกล็ดทองเนี่ยไป
ครับ
ส่งเสริมให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์
ครับ ครับ
นะครับก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีวัตถุดิบอาหารสัตว์
อืม ครับ
ที่ปลูกเองนะครับเกิดเองแล้วเอามาใช้สำหรับเลี้ยงปศุสัตว์
ครับผม อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาให้ทาง
ครับ
ปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอนะครับ
ครับ
ปลูก บ่อไอ้ทำบ่อพ่อแม่พันธุ์
ครับครับผม
นะครับทุกอำเภอ
ครับผม
แจกจ่ายให้กับเกษตรกรนะครับรวมทั้งส่งเสริมให้เกษตรกรได้รู้จักวิธีการปลูกนะครับรู้จักในเรื่องของอ
อืม ครับ อืม
คุณค่าทางอาหารของแหนเกล็ดทองเมืองสกล
ครับ ครับ ครับผม
ตอนนี้ท่านทราบไหมครับว่าตอนนี้ทั้งจังหวัดสกลนครนะมีบ่อแหนกี่บ่อ
ครับ โอ้กี่บ่อฮะนี่ไม่ทราบจริง
<laughs> ตอนนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบ่อ
หนึ่งหมื่นบ่อ
ครับ
โอ้โห
ถ้าหนึ่งหมื่นบ่อ นำไปเลี้ยงปศุสัตว์
ครับ
ผมมองว่าเป็นเม็ดเงินที่สามารถลดต้นทุนให้เกษตรกรมหาศาลเลยนะครับตอนนี้
อื ม คือคือถามนิดนึงสำหรับเรื่องของแหนเกล็ดทองที่โอ้โหหนึ่งหมื่นบ่อนี้แสดงว่ามันบ่งบอกถึงความสำเร็จของของการเลี้ยงตรงนี้ในการที่จะเอาไปเป็นอาหารสัตว์ถูกต้องไหมฮะ แล้วแล้วถามนิดนึงว่ามันสามารถลดต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าถ้าพี่เปรียบเทียบกับเอ่อเรื่องของการเลี้ยงแบบเดิมๆมาฮะ
ครับการการเลี้ยงแบบเดิมๆนะครับ
ครับ
หลักๆก็คือ คนที่เลี้ยงปศุสัตว์ไม่มีคนรวย
ครับ ครับ อืม
พอไม่มีคนรวยทำไมถึงไม่มีคนรวยคนรวยไปอยู่ไหนจากการเลี้ยงระบบการเลี้ยงปศุสัตว์
ครับ อืม
คนรวยจะอยู่ที่กลางน้ำ
ครับ
กับปลายน้ำ
อ่า
แต่ต้นน้ำคือเกษตรกรที่ผลิต
อ่า
ปศุสัตว์ต้นน้ำเนี่ย
อ่า
ทำไมถึงไม่รวยเพราะต้นทุนการผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
เป็นต้นทุนด้านอาหารสัตว์
้ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรต้นน้ำ
อืม ครับ
แบกภาระ ในการที่จะเลี้ยงปศุสัตว์โดยแบกภาระเรื่องของต้นทุนอยู่ที่
อืม อื
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ม ครับ
เพราะฉะนั้นผลต่างก็คือส่วนแบ่งทางการตลาด
ของกำไรอ่า
ไม่สมดุล
อืม
กลางน้ำกับปลายน้ำได้ประโยชน์
ครับ
แต่ต้นน้ำ
อืม
เป็นผู้แบกภาระเรื่อง
ครับ
ต้นทุนการผลิต
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลดต้นทุนให้กับต้นน้ำ
อืม
ถ้าต้นน้ำต้นทุนการผลิต
ครับ
ต่ำ
อืม อืม
ส่งผลถึงกำไรที่เพิ่มขึ้น
เพิ่มมากขึ้น
นะครับแต่เราจะไม่แตะที่กลางน้ำ
อืม ครับ
แล้วก็ปลายน้ำ
ครับ
นะครับปลายน้ำกับกลางน้ำคุณทำธุรกิจปกติเหมือนเดิมนะครับแต่เราจะ
อ่าอ่าครับ
ไปผลักดัน
อืม
ไปเพิ่มประสิทธิภาพการ
ครับ
เลี้ยง
อืม
ให้ต้นน้ำมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำลง
อืม ครับผมครับผมก็
นะครับตรงนี้
ก็พูดง่ายๆว่าสมัยก่อนก็คือผู้ผลิตอาหารสัตว์ อ่า พ่อค้าคนกลางที่ขายอาหารสัตว์นะครับ ที่จะได้ประโยชน์จากการทำปศุสัตว์นะครับ ส่วนคนเลี้ยงจริงๆเนี่ยได้กำไรน้อยมาก
ไม่ได้เลย อ่ากลางน้ำเป็นกลางน้ำเป็นใครบ้างหนึ่ง
ถือไม่ได้เลย ครับ
ในห้อยอ่า
อืม อ่า อ่า
เลี้ยงวัวเป็นปี
ครับ
นะครับกำไรสี่ห้าพัน
ครับ
กำไรเป็นหมื่น
อ่า อ่า
แต่ว่ากลางน้ำในห้อยมาวันเดียวนะครับเหยียบเชือก
อ่า
ได้ไปแล้วเจ็ดแปดพัน
เออ
บางตัวเป็นหมื่น
โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยเออ
ไม่เราลงทุนเลยนะครับขอให้มี ทุน
ครับ
ในการซื้อไม่เยอะนะครับแต่วันหนึ่ง
อ่า
เขาสามารถทำกำไรได้เป็นหมื่นนะครับ
อืม
ปลายน้ำก็เหมือนกันนะครับโรงเชือด
ครับ โรงเชือด อ่า
ซื้อไปตัวเดียวนะครับ
ครับ
วันเดียวกำไรแน่นอนเป็นหมื่น
อืม
เพราะฉะนั้นต้นน้ำ
ครับ
เป็นจุดที่เราต้องให้ความสำคัญ
อืม ครับ
เพราะต้นน้ำของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสกลนครเนี่ยต้นน้ำมีถึง
อืม อืม
เก้าหมื่น กว่าราย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับเพื่อส่งผลในเรื่องของผลกำไรที่จะเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ อืม ครับผม อืม อืม ครับ ครับผม แล้วพูดถึง อ่า แหนเกล็ดทองตรงนี้เราสามารถเอาไปเป็นอาหารสัตว์ชนิดไหนได้บ้างครับ หรือว่ากินได้ทุกชนิดเลยสัตว์
ปศุสัตว์
ครับ
นะครับที่เหมาะ
ครับ
ที่เหมาะนะครับ
ครับ ครับ
สัตว์เล็กก็คือสัตว์ปีก
ครับ
สัตว์ปีกนี่สามารถที่จะทำกำไรในการเลี้ยงสัตว์ปีกได้เลยเช่น
อืมอืม
ช่วงตรุษจีน
ครับ
สามารถที่จะ
อืม อืม
ขุนไก่นะครับเลี้ยงไก่เพื่อส่ง ขายในช่วงระยะเวลานั้นเพราะว่าต้นทุนไอ้เพราะว่า
ครับ อ๋อ
ช่วงนั้นเนี่ยราคาจะสูงนะครับราคาสูงสามารถที่จะเลี้ยงเป็นร้อยเป็นพัน
ราคาดีอ่า ครับ ครับ อืม
นะครับโดยใช้
อืม
แหนเกล็ดทองเมืองสกลผสมเข้าไปนะครับต้นทุนจะต่ำมากตรงนี้
ครับผม ครับผม อืม จำพวกเป็ดไก่ห่านได้หมดเลย
เป็ดไก่ได้หมดเป็ดไก่ห่านได้หมดเลยครับแล้วก็
ครับผมอืม
ล่าสุดก็ วันนี้มาอยู่ในจุดนี้เกษตรกรเขาเลี้ยงแหนเกล็ด
อืม
เพื่อนำไปเป็นอาหารของสุกร
อืม ครับ ช่วงนี้กำลังฮอตฮิตเป็นประเด็นเลยว่าราคาสูง
อ่า ครับตอนนี้ ครับ
ครับ
ก็ถามผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมสุกรก็เลี้ยงได้
ครับ
ก็เลยพามาดูพามาดูว่าเกษตรกรที่เลี้ยงและประสบผลสำเร็จจริงๆว่าเขาทำได้จริงๆไหมนะครับก็อยากจะให้ท่าน
อื ม ครับ อืม อืมอืม
ผู้ชม
อ่ะ
นะครับติดตาม
ได้มาดูกัน
ว่า
เนาะ
พื้นที่เขาเลี้ยงเป็นยังไงแล้วก็วิธีการ
ครับผมอืม ครับผม อืม
ปรุงอาหารเขาปรุงยังไง
อืม
แล้วไปให้สุกรกินมันกินจริงๆไหมนะครับแล้วก็ต้นทุนของเขา
อ่า อ่า
ลด
อืม
ต้นทุนได้จริงๆหรือเปล่าตรงนี้
อืมอืม ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยกับภาวะแบบนี้
ครับ
อ่ะ ถามนิดนึงสำหรับคนที่สนใจว่า เอ๊ะ การทำการขุดบ่อเนี่ยต้องลงทุนเยอะไหม จะต้องไปหาสายพันธุ์อะไรที่ไหนยังไง เดี๋ยวช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยฮะ เป็นไงบ้าง
แหนเกล็ดทองเนี่ย
ครับผม
หนึ่งเป็นแหนที่ใช้น้ำน้อย
ครับผม อืม
พื้นที่แล้ง
ครับ
บางคนก็บอกว่าพื้นที่ไม่มีน้ำมันก็ปลูกแหนเกล็ดทองไม่ได้
ครับ ครับผม
ไม่มีน้ำก็ปลูกได้
ครับผม
นะครับถ้ามีน้ำเยอะก็ทำเป็นนา
อืม
ทำเป็นนาแหนนะครับโดย
ครับ
ส่วนสูงแค่ห้าสิบเซนเท่านั้น
ครับผม
นะครับโดยใช้มูลสัตว์ขี้ไก่ขี้เป็ดขี้วัวได้หมดนะครับคือ
อืม ครับผม
นำไปเป็นอาหารของของแหนนะครับ
อืม
ส่วนพื้นที่ที่ แล้งไม่มีน้ำ
ครับ
นะครับสามารถที่จะทำเป็นบ่อยืน
อืม
ก็คือใช้เป็นพลาสติกนะครับ
อืม
โดยใช้น้ำปริมาณ
ครับ
คือใช้ทีเดียว
ครับผม
นะครับไม่ต้องเติมบ่อยนะครับอาจจะเติมอาทิตย์ละครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับผม อืม
ใช้ได้ทุกที่
ครับผม อืม แล้ว แล้ว เอ่อ ถ้าทำบ่อหนึ่งหรือว่าทำ เอ่อ ปริมาณแบบไหนถึงจะเก็บผลผลิตได้ เพียงพอกับความต้องการ
อ๋อในบ่อแหนแดงนะครับหนึ่งไร่สามารถที่จะผลิตแหนได้ถึงสามตัน
ครับ ครับ โอ้
ในสามตันในระยะเวลาสิบห้าวัน
สามตัน โอ้โหครับ
นะครับ
ครับ
แหนจะแตกตัวระยะเวลาห้าวันขยายตัวเป็นสองเท่า
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ในห้าวันขยายตัวเป็นสองเท่าเพราะฉะนั้น
ครับ
ในหนึ่งไร่นะครับสามารถที่จะเก็บแหนแดงเดือนหนึ่งได้ได้สองครั้ง
อืม โอ
ระยะเวลาสิบห้าวัน
้ ครับ
ครั้งละ สามตัน
สามตัน
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอกับการทำปศุสัตว์ ขนาดเล็กหรือขนาดปานกลางถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ครับ
อื
เหมาะสม
ม เหมาะสมครับ
ถ้าเกิดเกษตรกร ต้อง ต้องทดสอบก่อนว่าการปลูกแหนเนี่ย มันปลูกยังไงนะครับมันแตกตัวยังไง
ครับ อืม
ศึกษาเรียนรู้บอกเล็กๆก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามั่นใจเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ครับ
ท่านลงไปทำได้เต็มที่เลยตรงนี้
อืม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 
น่าจะมีความเหมาะสม
ครับผม
อย่างแรกต้องศึกษาก่อนครับตอนนี้
ครับผมแล้วแล้วอย่างท่านผู้ชมทางบ้านที่เขาเลี้ยงสัตว์อยู่ไม่ว่าจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงโคหรือว่าเลี้ยงแพะตรงนี้สนใจอยากจะได้พันธุ์ ไปปลูกไปทดลองปลูกเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนได้บ้างครับ
ติดต่อได้ที่เกษตรกรในพื้นที่
อืม
จังหวัดสกลนคร
ครับ
นะครับซึ่งรายละเอียดเราจะ
ครับ
ส่งเบอร์โทรศัพท์
ครับครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้
ตาม ขึ้นเบอร์โทรศัพท์เนาะ
ครับผม
ให้กับเกษตรกรได้ได้ได้คุยกันก่อน
อืม ครับ ครับผม
บางทีก็ ปลูกไม่เป็น
อืมครับผมอืม
นะครับยังไม่มีองค์ความรู้
อืม
ก็สามารถที่จะพูดคุยนะครับกับเกษตรกรในพื้นที่
อืมอืม อืมครับผมอืมครับผม
จังหวัดสกลนครนะครับสามารถที่จะให้คำแนะนำ
อืม ถือว่า
ในเรื่องของการปลูกได้เลยนะครับ
สอบถามวิธีการปลูกได้
ครับ
นะครับสอบถามเรื่องของราคากันได้
ฮะ
นะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุน
ครับ
เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสกลนครด้วยหลังจากที่ได้รู้จักกับพืชพระเอกที่ต้องบอกว่าเป็นแสงสว่างนะครับให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์เองเนี่ยอยากจะถามนิดนึงตัวเลขเลยเอาให้ชี้ชัดๆไปเลยว่า
ครับ อืม
มันลดต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหนครับสำหรับเห็ดไอ้แหนเกล็ดทองเนี่ยฮะ
เอาเบื้องต้นนะครับขอเอา ชนิด หลักๆก็คือสุกรก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
สุกรถ้าเกิดว่าเกษตรกร ท่านไหนที่เลี้ยงแม่พันธุ์
ครับ
นะครับแม่พันธุ์ แม่พันธุ์นี่สามารถลดต้นทุนได้ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะ
นะครับ วันนี้เราไปดูว่าที่ผมบอกว่า
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจริงไหม
ครับ
เดี๋ยว ตอนท้ายจะพาไปดูสถานที่จริงว่าเขาปรุงยังไง
อืม ครับ
แล้วลดต้นทุนเนี่ย
ครับ
ถามจากปากเกษตรกรเลยนะครับตรงนี้จะชัดเจนื
ครับผม อ ม
นะครับสร้างความมั่นใจให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่ดูตอนนี้ครับตอนนี้
อืม คือถ้าเตียนเป็นตัวเลขลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ก็เท่ากับกำไรเพิ่มขึ้น อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับตอนนี้
เหมือนกันนะครับถือว่าไม่ธรรมดาจริงครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูฟาร์มของจริง
ครับ ครับ
กับเกษตรกรตัวจริงที่เขาใช้ไอ้แหนเกล็ดทองเนี่ย
แหนเกล็ดทองเมืองสกล
เลี้ยงอ่าเมืองสกลด้วยย้ำว่าเมืองสกลด้วยนะครับค้นพบที่นี่โดยท่านปศุสัตว์สกลนครนะครับว่าเขาลดได้จริงแค่ไหนแล้วก็มาดูกันว่าชีวิตหลังจากที่เขารู้จักแหนเกล็ดทองเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ ครับ ครับ
ลักษณะของสุกรก่อนนะคะ จากเดิมเราใช้หัวอาหารล้วนๆอาหารข้นเนี่ยนะคะ หลังจากที่เรามาเลี้ยง เรานำเกล็ดแหนเกล็ดทองเนี่ยมาเลี้ยง ควบคู่กันกับอาหารข้นแล้วก็สูตรอาหารของเรานะคะ มาใช้ จากการที่เราทดสอบมาประมาณสักครึ่งปี หลังจากที่สุกรคลอดลูกลูกของสุกรก็ไม่มีความแตกต่างจากที่เราเลี้ยง หัวอาหารข้นอย่างเดียว นะคะจากในส่วนของต้นทุนของเราทำให้ เรานำแหนเกล็ดทองมาผสม ด้วยนี่ก็ทำให้ต้นทุนเราลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติที่ฟาร์มเราใช้หัวอาหารเนี่ยหนึ่งวันหมูสิบสี่ตัวใช้ ใช้ที่หนึ่งกระสอบนะคะหนึ่งกระสอบปัจจุบันนี้เราใช้หนึ่งกระสอบสามวันนะคะเราก็จะมีในสูตรของ อาหารที่เราใช้เลี้ยงสุกรในฟาร์มเราก็จะเป็น ลำมันหมักยีสต์แล้วก็ แหนเกล็ดทองเมืองสกลค่ะ แหนเกล็ดทองเมืองสกลนี่ใช้เป็นหลักนะคะแล้วก็จะมีเสริมด้วยแร่ธาตุนะคะเราก็จะซื้อแร่ธาตุมาเสริมแร่ธาตุ เป็นผงนะคะเราก็ทีละช้อนตัวละช้อนละช้อนนะคะก็ทำให้ ปัจจุบันในฟาร์มเรามีกำไรมากขึ้นค่ะจากปกติเนี่ย เราเราเมื่อก่อน เมื่อก่อนสุกรเนี่ยมันจะขึ้นลงตามตามตลาดนะคะหัวอาหารเนี่ยก็จะขึ้นแพงสูงมากแต่ว่าปัจจุบันนี้เรามาลดต้นทุนจากเดิมฟาร์มอื่นเนี่ยเขาเขาเขาขาดทุนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยแต่ฟาร์มเราก็ยังขายลูกสุกรเนี่ยขายตัวละ หนึ่งพัน บาทเรายังมีกำไรอยู่นะคะ จากที่เราเลี้ยงมาทดสอบในการใช้แหนเกล็ดทองเนี่ยมาหนึ่งปีเต็มนะคะณปัจจุบันเนี่ยหนึ่งปีเต็มเรามีกำไร ครึ่งหนึ่งแน่นอนค่ะเพราะว่า ต้นทุนเราลดนะคะโปรตีนเรายังเหมือนเดิมสุกรเราเลี้ยงแม่พันธุ์นะคะเราเรายังไม่ทดสอบในหมูขุนนะคะเราไม่ต้องการให้สุกรอ้วนเพราะว่าถ้าสุกรอ้วนมากเกินไปมันก็จะทำให้การผสมติดยาก นะคะ ค่ะแล้วก็ ก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการลดต้นทุนในฟาร์มเราค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังเสียงนะครับของเกษตรกรผู้ใช้แหนเกล็ดทองนะครับเลี้ยงสุกรซึ่งต้องบอกว่าได้ผลจริงๆนะครับท่านปศุสัตว์ครับ
ครับ
ถามนิดนึงครับเมื่อสักครู่นี้เห็นมีการผสมแหนเกล็ดทองนะครับเพื่อเป็นสูตรอาหารให้กับสุกรเนี่ยเขาผสมอะไรยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ปีกนะครับก็คือขั้นตอนไม่ยุ่งยากก็แค่เพียงเอาแหนเกล็ด
ครับผม ครับ
นะครับผสมกับลำ
ครับ
ปลายข้าว ตรงนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับ
ครับผม อืม
สัตว์ปีกนะครับ
ครับผม
ส่วนของ สัตว์ใหญ่นะฮะสุกรโคกระบือนะครับ
ครับ อืม ครับ
ต้องมีส่วนผสมที่ครบส่วนนะครับ
ครับผม
เป็นต้นว่าแหนเกล็ดทองเราได้โปรตีน
ครับ
จากตัวแหนเกล็ด
ครับ
นะครับส่วนพลังงาน
ครับ
นะครับก็จะได้จาก ลำ
อืม
กากถั่วเหลืองตรงนี้นะครับแล้วก็พลังงานนะครับต้องได้จากมันสำปะหลังตรงนี้ต้องมีครบส่วน
ครับผม ครับ อืม อืม ครบส่วนเลย
ถึงจะทำให้สัตว์นั้น
อืม
สมบูรณ์นะครับมี
ครับ
สุขภาพที่ดี
ครับผม
นะครับมีการเจริญเติบโตที่เหมาะสมนะครับ
อืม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  มีเอ่อเคล็ดลับหรืออัตราส่วนอะไรไหมฮะ ตรงนี้
ครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าจากเดิมที่ใช้อาหารข้นเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเลี้ยง
ครับผม
สุกรเลี้ยงโคกระบือนะครับ
ครับ ครับ
ต่อไปนี้ก็คืออาหารข้นเราจะลดเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับนอกนั้นก็จะใช้แหนเกล็ดทอง
ม ครับผม
มีส่วนผสมเข้าไปด้วย
อืม
พวก พลังงานพวกคาร์โบไฮเดรตพวกนี้เพื่อให้มันครบส่วนในในสูตรอาหารในการเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิดนะครับ
อืม ครับผมจากที่เกษตรกรนะครับในพื้นที่จังหวัดสกลนครเองอำเภอพนัสนิคมนะครับประสบความสำเร็จในการที่จะเพาะเลี้ยงแหนเกล็ดทองนะครับในการที่จะเลี้ยงปศุสัตว์เองเนี่ยเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดสกลนครหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับมีความตื่นตัวหรือว่ามีการเรามีการขยายผลยังไงบ้างเพื่อที่จะเพาะเลี้ยงแหนเกล็ดทองให้มากขึ้นในพื้นที่ฮะ
จาก คุณสมบัติ
ครับ
พิเศษของแหนเกล็ดทองเมืองสกล
ครับ
ซึ่งเรา เรียกชื่อว่าเป็น มหัศจรรย์พืชน้ำ
ครับ
นะครับที่ สามารถที่จะลดต้นทุนให้กับการเลี้ยงปศุสัตว์ได้นะครับ
อืม ครับครับ
เดิมทีเราให้ปศุสัตว์ท่านปศุสัตว์อำเภอนะครับทุกอำเภอ
ครับ ครับ
ทำเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์
ครับ
หลังจากนั้นก็แจกจ่ายให้กับเกษตรกรนะครับ
อืม ครับผม
พอเกษตรกร พอเกษตรกรได้เอาไปศึกษาได้เอาไปเรียนรู้แล้วก็ไปเลี้ยง
ครับ อืม
สัตว์ นะครับ
ครับ
มันก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้
อืม
ข่าว ก็เกษตรกรก็บอกต่อๆกัน
อืม
นะครับบางทีแล้วก็ไปเห็น
อืม
เกษตรกรที่ทำแล้วเขาประสบผลสำเร็จ
ครับ
ก็ กระจายนะครับแต่กระจายจากหนึ่งเป็นสอง
อืม
สองเป็นสี่
อืม
เดิมที่เราส่งเสริมในเดือนมกเดือนตุลาคม
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ตุลาคมเนี่ย จนถึงปัจจุบันนี้ระยะเวลาสี่เดือนตอนนี้เราได้บ่อทั้งจังหวัดสกลนครคือ
ครับ อืม
หนึ่งหมื่น บ่อครับ
โอ้โหถือว่าเยอะมาก
ตอนนี้ ครับ
นะครับแล้วแล้วเกษตรกรที่สนใจจะไปเลี้ยงเนี่ยอย่างที่นำเรียนไว้ว่าให้ติดต่อทางเกษตรกรในจังหวัดสกลนครเองที่เขาเพาะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ถามเรื่องราคานิดนึงครับราคา แพงไหมหรือว่าราคาจับต้องได้อะไรยังไงฮะ
ราคาของแหนเกล็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แหนเกล็ดทองเมืองสกลนะครับกับแหนแหนแดง
ครับ
จากเดิมแหนแดงเนี่ย ขายทางโซเชียลทาง
ครับครับ
อินเทอร์เน็ตนะครับโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ ครับ
นะครับบางบางเจ้าก็ร้อยบาท
อืม
นะครับล่าสุดเหลืออยู่แปดสิบบาทต่อกิโลนะ
อ๋อครับ
แต่แหนเกล็ดทองเมืองสกลนะครับไม่ขาย
ครับ อ๋อไม่ขาย
เราแจกฟรีครับ
แจกฟรีด้วย <laughs> ครับผม
<laughs> แจกฟรีเกษตรกรที่นำแหนเกล็ดทองนะครับพ่อแม่พันธุ์จากทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ
ครับ
นะครับเราขอความร่วมมือเกษตรกรว่าหลังจากที่ท่านเอาไปแล้ว
อืม
ขยายแล้ว
อืม
เกิดประสบผลสำเร็จ
อืม
เราขอให้ท่านอย่างเดียวก็คือขอให้ท่านเนี่ยกระจายไปยังเกษตรกรรายอื่นนะครับเพื่อให้ได้อานิสงส์ตรงนี้นะคืรับเพราะฉะนั้นแหนเกล็ดทองของสกลนครก็เลยแตกกระจายทั่วจังหวัดสกลนครนะครับด้วยที่การ
อื ม ครับ อ ม อืม อ๋อ
แบ่งปัน
แบ่งปัน
ครับตรงนี้
อ๋อครับคือนอกจากที่จะแบ่งปันกันในหมู่เกษตรกรด้วยเนี่ยสิ่งที่เราแบ่งปันตรงนี้ก็คือจะเป็นการขยายวง
ใช่ครับ
ของการเลี้ยงแหนเกล็ดทองซึ่งแน่นอนเมื่อเลี้ยงแล้วเนี่ยการลดต้นทุนก็จะตามมา
ครับ
แน่นอนว่าราคาผลผลิต ก็จะลดลงด้วยในภาวะแบบนี้นี่คือความหวังที่จะเกิดขึ้นอีกในในใกล้ๆนี้ไหมฮะเรื่องของราคาเนื้อทั้งหลายเนี่ยจะลดลงเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าเกษตรกรที่บางส่วนบางท่านก็ยังมี
ครับ อืม ครับ
ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับยังไม่รู้วิธีการปฏิบัติจะต้องทำยังไง
ครับผมอืม อืม
หรือมันยุ่งยากอะไรยังไงไหมนะครับ
อืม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 
ซึ่งเราต้องใช้ระยะเวลา
อืม
ผมบอกว่าไม่เกินหกเดือนนั้นนะครับ
ครับ อืม
การเลี้ยงปศุสัตว์ทั้งหมดน่าจะเป็น
อืม อืม
ทางเลือกนะครับของเกษตรกรที่
ครับผมครับผม อืม
ประสบผลสำเร็จแล้วเราจะมีกลุ่มเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งมาศึกษาเรียนรู้
ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับผม
นะครับ ก็จะเหมือนการ
อืม
ปลูกแรกๆไม่มีคนปลูกพอปลูกแล้วประสบผลสำเร็จมันสามารถที่จะแตกกระจายโดยอัตโนมัติ
อืม อืมอืม ครับ ครับผม ครับผมวันนี้ก็ครบถ้วนจริงนะครับทั้งเรื่องราวของการลดต้นทุนโดยใช้เขาเรียกว่ามหัศจรรย์แห่งพืชน้ำ
ค่ะ ครับ
แหนเกล็ดทอง
แหนเกล็ดทองเมืองสกล
สกลนคร ครับผมนี่คือการค้นพบครั้งแรกของโลกที่ต้องบอกว่าพลิกโฉมหน้าของการเลี้ยงปศุสัตว์ไปเลยสุดท้ายนี้นะครับอยากที่จะให้ท่านปศุสัตว์ครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึงครับผมครับ
ก็ ในเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์นะครับก็เป็นห่วงของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์ต้นน้ำนะครับ
ครับ
ทำอย่างไรก็แล้วแต่นะครับสัตว์ของท่านจะสวย ราคาแพงขนาดไหนนะครับถ้าเกิดว่าต้นทุนการผลิตที่สูง มันก็สามารถที่จะทำให้เลี้ยงการเลี้ยงปศุสัตว์ไม่ประสบผลสำเร็จ
ครับ
นะครับเพราะว่าเขามองถึงเรื่องของผลกำไรสุดท้ายแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรสามารถลดต้นทุนได้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถามว่าลดต้นทุนใครทำได้ไหมได้แต่ได้น้อยแต่ถ้าท่านเปิดใจกว้างจริงๆนะครับเปิดใจให้กว้าง แล้วมองในเรื่องของแหนเกตทองเมืองสกล
ครับ
ปลูกง่าย โตเร็ว นะครับแล้วก็ผลผลิตมีคุณภาพนะครับผลผลิต ผลผลิตมีคุณภาพก็คือตัวปริมาณเปอร์เซ็นต์โปรตีน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย พี่น้องเปิดใจพี่น้องจะรู้เลยว่าเลี้ยงปศุสัตว์
ครับ
สามารถที่จะรวยได้ถ้า
ครับ
รู้จักการ apply
ครับ
การลดต้นทุนการผลิตพี่น้องจะ
ครับ ครับ
มีรอยยิ้มจากการเลี้ยงปศุสัตว์ครับ
ครับ ครับผม อย่างที่ท่านปศุสัตว์สกลนครว่านะครับ ขอแค่เปิดใจ มีโอกาสรวย
ครับ
และโอกาสที่จะมีรอยยิ้มตลอดทั้งปีนะครับ
ได้ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านปศุสัตว์สกลนครนะครับ คุณวีรสันติประทุมพลนะครับ ที่มาพูดคุยกับรายการรอบภูมิภาคของเราในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาของรายการรอบภูมิภาคหมดลงแล้วนะครับ ผมกับท่านปศุสัตว์จังหวัดสกลนครลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ